หลายท่านที่กำลังคิดจะพัฒนาสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงอาจจะเคยได้ยินชื่อสาร สอง ตัวนี้บ่อยๆ นั่นก็คือกลูโคซามีนและคอนโดรยติน หลายคนสงสัยว่าสาร สอง ตัวนี้สำคัญกับสัตว์เลี้ยงแค่ไหน และจำเป็นต้องมีในอาหารทุกสูตรหรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ กลูโคซามีนและคอนโดรยตินคือสารสำคัญที่ช่วยบำรุงสุขภาพข้อต่อและกระดูกอ่อน โดยเฉพาะในสุนัขและแมวที่สูงวัย หรือสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีความเสี่ยงเรื่องโรคข้อเสื่อมค่ะ การที่ผู้ประกอบการเข้าใจถึงความสำคัญของสารเหล่านี้ ก็คือการแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในสุขภาพของน้องหมาน้องแมวอย่างแท้จริง แล้วจำเป็นแค่ไหนคำตอบคือจำเป็นอย่างยิ่ง หากกลุ่มเป้าหมายของคุณคือสุนัขและแมวสูงวัย เพราะพวกเขามีโอกาสเสื่อมของกระดูกและข้อต่อได้มากกว่าสัตว์วัยอื่นๆ รวมถึงในสุนัขพันธุ์ใหญ่ การเติมสารเหล่านี้เข้าไปในอาหาร จึงเป็นการช่วยป้องกันและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้พวกเขาสำหรับนักธุรกิจที่มองหาโอกาส นี่คือจุดที่คุณสามารถสร้างความแตกต่างได้ การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีสารบำรุงข้อต่ออย่างกลูโคซามีนและคอนโดรยตินในปริมาณที่เหมาะสม คือการสร้างคุณค่าและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าคุณใส่ใจในสุขภาพสัตว์เลี้ยงของพวกเขาจริงๆ ซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์ที่คนรักสัตว์พร้อมจะจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อคุณภาพชีวิตของสัตว์เลี้ยงในปัจจุบันค่ะ